สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูผัดพริกแกงไก่ฉีกนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆค่ะ แต่รสชาติจัดจ้านถูกใจค่ะ วิธีทำง่ายๆ ส่วนผสมเครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ไก่ฉีก 500 กรัมค่ะ พริกแกงเผ็ด 80 กรัมค่ะ พริกหั่น 30 กรัมค่ะ โหระพา 50 กรัมค่ะ ปริมาณส่วนผสมและเครื่องปรุงทั้งหมดจะขึ้นให้ทีหนึ่งท้ายคลิปนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็นำพริกแกงเผ็ดที่เราเตรียมไว้ลงผัดค่ะ ใช้ไฟกลางๆในการผัดนะคะ ผัดให้พริกแกงเผ็ดเนี่ยสุกและส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะ เวลานำไก่มาใส่เนี่ย เวลาสุกพริกแกงหอมอร่อยจะได้อร่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบ พริกแกงจะได้หอมๆ พอผัดพริกแกงสุกส่งกลิ่นหอมตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็นำไก่ฉีกที่เราเตรียมไว้มาใส่ค่ะ ไก่นี่เป็นจะใช้ไก่นึ่งหรือไก่ต้มก็ได้นะคะ ใช้ส่วนใดก็ได้ค่ะ อันนี้ใช้เป็นอกไก่นะคะ จะได้ความนุ่มด้วยค่ะ ผัดให้ไก่กับพริกแกงเข้ากันค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปเราสามารถเติมน้ำหรือน้ำซุปได้เล็กน้อยนะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยค่ะ เพราะว่าเพิ่มน้ำขลุกขลิกให้กับผัดพริกแกงของเรานะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มปรุงกันค่ะ ใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ และน้ำตาลค่ะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ให้เครื่องปรุงละลายเข้ากับไก่ค่ะ ใช้ไฟค่อนแรงได้นะคะ แต่ไม่ต้องแรงจัดค่ะ พอเข้ากันดีเราก็นำพริกหั่นที่เราเตรียมไว้มาใส่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้พริกสุกค่ะ พริกนี่ใครจะใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้นะคะ อันนี้ใช้พริกจินดาค่ะ เพราะว่าจะได้เพิ่มความเผ็ดให้กับผัดไก่ด้วยค่ะ ใช้พริกชี้ฟ้าแดงได้ค่ะ ถ้าใครกลัวเผ็ดนะคะ พอเข้ากันดี เราลองชิมรสชาติได้ค่ะ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการไหม ถ้าขาดเค็มก็เติมน้ำปลา ถ้าขาดหวานก็เติมน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเราได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำโหระพาที่เราเตรียมไว้มาใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้โหระพาสุกค่ะ ผัดให้โหระพาสุกๆนะคะ จะได้หอมๆค่ะ พอโหระพาสุกก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เมนูนี้ อร่อยด้วยค่ะ รสชาติจัดจ้าน ถูกใจเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาผัดพริกแกงไก่ฉีกของเรา สวยน่าทานค่ะ ถ้าชอบลองทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ